กว้าง สี่สิบ เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยเออความยาวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ไม่ลูกค้าไม่เอามอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะหมุนให้ดูว่าโอเค สายพานก็เลื่อนได้ปกตินะครับ ทีนี้ก็จะมีพวก กล่องอุปกรณ์นะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าเอาไปต่อใส่มอเตอร์เองก็จะมี โซ่โซ่ให้นะครับ แล้วก็ จะมี ตัวขาให้นะครับ สองชิ้น เวลาประกอบก็เนี่ยครับ เอาตัวเมียนะครับเข้าไปอยู่ในนี้ก่อน แล้วก็ล็อกนะครับ วิธีประกอบ ก็จะมีคานให้อีกหนึ่งชิ้น ตรง เอาไว้ประกอบขานะครับกันขาล้ม สินค้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ พร้อมส่งครับ